สวัสดีค่ะ พาน้องบักกี้มาตากแดดเล็กน้อยนะคะ วันนี้อากาศอุ่นเมื่อวานเนี้ยโป๊น่ะนั่งข้างนอกไม่ได้เลยนะคะ ไม่ใช่เมื่อวานเดี๋ยวเมื่อวานโป๊ไปทำงาน เมื่อวันพฤหัสลมพัดมาเย็นเย็นไม่เข้าเรื่องอีกแล้ว <laughs> ผู้ชมหลายคนนี่ไม่ค่อยอดทนในการฟังโบอะพร่ำพรรณนา อยากให้เข้าเรื่องตลอดเลย เข้าก็ได้ เรื่องที่คุยนะคะ เป็นเรื่องคุยซ้ำแล้วซ้ำไปซ้ำมาซ้ำเดิมๆนะคะ คนที่ฟังวิดีโอโบในช่องนี้หลายวิดีโอ คุณอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ <laughs> คนที่มาฟังใหม่ๆ ฟังแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจไหมล่ะ ถ้ารู้สึกว่าน่าสนใจไปหาดูวิดีโอเก่าๆ ฟังอีกนะคะ ฟังแล้วไม่น่าสนใจเลย น่าเบื่อ ไม่เป็นไรนะคะ จะฟังต่อจนจบก็ขอบคุณ ถ้าไม่อยากฟังแล้วก็ไปหาที่คุณชอบชอบฟังก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ <laughs> ผู้หญิงอายุเยอะนะคะ เป็นผู้ใหญ่แล้ว สี่สิบ ขึ้นไป หาแฟนฝรั่งนะคะ มีความคิดจะแต่งงานอยู่ด้วยกัน อยากอยู่ต่างประเทศหรืออยากอยู่ประเทศไทย คุณต้องมีข้อมูลตรงนี้ บอกตัวเองให้ชัดเจนก่อนนะ ใครที่นึกไม่ออกนะคะ เขียนเป็นข้อๆเลยว่า เอ๊ะ ฉันอยากใช้ชีวิตคู่กับสามีฝรั่งแบบไหน หรือแฟนฝรั่งแบบไหนนะคะ ต่างชาติเนี่ย ในต่างประเทศ วิถีของฝรั่งก็ได้อะคำว่าแฟนคือ boyfriend girlfriend นะคะ คุณสื่อสารกับเขาคุณต้องสื่อสารภาษาอังกฤษอะเป็นอย่างน้อยนะคะ ถ้าเขาเรียกเป็น boyfriend girlfriend ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส ถ้าเรียก husband and wife จดทะเบียนสมรสนะคะ คุณฟังต่างชาติเขาเรียกนะ คนไทยหลายคนโบทฟังโบทก็ไม่รู้หรอกว่าเขาหมายถึง husband หรือ boyfriend <laughs> เพราะคนไทยเนี่ยหลายคนเรียกปนๆกันไปหมดเลยนะคะ คุณรู้ตัวเองก่อนว่าคุณอยากเป็น girlfriend หรือเป็น wife ของผู้ชายของคุณนะคะ ข้อที่สองที่คุณก็ต้องรู้ใจตัวเองนะคะ คุณอยากไปอยู่ต่างประเทศ หรือคุณจะให้ผู้ชายมาอยู่ที่ประเทศไทยกับคุณนะคะโบต้องรอตามน้องบักกี้ด้วยนะ เดี๋ยวน้องน้องบักกี้ไปเดี๋ยวโบย้ายที่ก่อน <laughs> ถ้าไม่ตามน้องบักกี้ เดี๋ยวน้องบักกี้หาย ไม่อยากตามหาอีก <laughs> เมื่อคุณรู้แล้วนะคะ คุณคุยเจาะเจาะไปเลยนะคะ อยากแต่งงานไม่อยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตคู่กันแบบไม่อยากแต่งงานก็ได้ เป็นชีวิตคู่จริงๆ หรือแค่อยากเจอตอนที่คิดถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน ตอนไหนที่ไม่ได้คิดถึงก็ไม่ได้อยากเจอต่างคนต่างอยู่แบบไหนแบบนี้หรือเปล่า แล้วคุณอยากได้แบบไหนนะคะ หลายคนสับสนมากกับความต้องการของตัวเอง เพราะว่าเราไม่ได้นึกถึงตัวเองเป็นที่หนึ่งไปนึกถึงผู้ชายเป็นที่หนึ่งอยู่เรื่อย เพราะอะไร เพราะกลัวผู้ชายไม่ชอบฉัน เปลี่ยนใหม่ค่ะ เปลี่ยนใหม่ เราสาวมั่นสวยเลิศเชิดเชิด <laughs> เราต้องนึกถึงความต้องการตัวเองเป็นหลักคุณ ถ้าผู้ชายไม่ได้ทำตามสิ่งที่ฉันต้องการ ต้องเป็นข้อที่เราต้องเลยนะ ฉันไม่เปลี่ยนเด็ดขาดนะ ผู้ชายคนไหนเขาทำไม่ได้ bye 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 เลือกไปเรื่อยๆค่ะ ผู้ชายเยอะแยะ บางคนฟังโอ๊ตพูด อาจจะนึกไปว่าผู้ชายเยอะแยะเหรอ ฉันหามาตั้งห้าปีไม่เห็นเจอเลย <laughs> ตรงนี้โอ๊ตช่วยไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณต้องพูดคุยให้ฉลาดฉลาด โอ๊ตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแนะนำคุณยังไงที่เรียกว่าพูดคุยฉลาดฉลาด โอ๊ตไม่ได้หมายถึงว่าคุณไม่ฉลาดนะ โอ๊ตไม่รู้ว่าคุณคุยแบบไหน ชัดเจนแค่ไหนไงบอกไม่ได้เลยนะคะ ถ้าคุณคุยชัดเจนแน่นอน คุณจะมีฝรั่งเข้ามาคุยกับคุณในแบบที่มีคุณภาพ เอ้ยบทขอพูดคำนี้ ได้ยินคนพูดมาเยอะคุณภาพ <laughs> เป็นฝรั่งแบบที่คุณอาจจะเลือกใช้ชีวิตคู่กันนั่นเองนะคะ คุณที่ไม่รู้ตัวเองนะ โอ๊ตเอาคำพูดของพี่นักเรียนโอ๊ตเนี่ยเขาพูดบอกว่าพี่อะไม่รีบหรอกพี่หามาตั้งแต่อายุห้าสิบสี่จนอายุห้าสิบแปดยังไม่เจอใครที่ใช่เลย พี่ก็ไปของพี่เรื่อยๆ พี่ไม่รีบ เงินพี่มี บ้านพี่มี รถพี่มี ธุรกิจพี่มี พี่ไม่ได้ต้องการไปอยู่ต่างประเทศกับผู้ชาย พี่อยากให้ผู้ชายที่พร้อมมาอยู่กับพี่ เมื่อมีผู้ชายมาเดท แล้วพี่ไม่ชอบเขาในจุดใดจุดหนึ่ง พี่ก็ bye bye เขาเหมือนกัน มีผู้ชายรอคิวมาเดทกับพี่ เยอะแยะ สวยไหมสวยใช่ไหมถึงแม้ว่าคุณไม่ได้มีสถานภาพร่ำรวยทั้งเงินทองและความมั่นใจเหมือนพี่ความมั่นใจสร้างได้ความร่ำรวยต้องใช้เวลาแต่ละคนช้านานไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะให้มีความมั่นใจเข้าไว้แล้วคุณต้องพิจารณาผู้ชายที่ใช่ในแบบที่คุณอยากมีชีวิตกับเขาไม่ใช่คุณเลือกเขาเพราะอืมดูก็โอเคดูดีนะแล้วคิดว่า เขามีฐานะดีจะทำให้ชีวิตคุณดี แล้วก็ตกลงไปอยู่กับเขา แล้วก็ไปเจอแจ็คพอตไม่เหมือนที่ฉันคิดเลยแบบนี้ไม่ดีนะคะ หากคุณเลือกทุกสิ่งอย่างตามที่คุณจดเอาไว้ในกระดาษแล้วอ่ะ ฉันอยากมีชีวิตแบบนี้กับผู้ชาย ฉันอยากไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ด้วยกันกับผู้ชาย หรือฉันอยากให้ผู้ชายทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับฉัน จดเอาไว้เหล่านี้แล้วคุยกับเขาค่ะ เหตุการณ์ที่คุยกับฝรั่งแป๊บเดียว ฝรั่งพร้อมมาไทย เขาอาจจะมาเพื่อเดทกับคุณทันที หรือเขาอาจจะมีแผนมาก่อนหน้านั้น แล้วก็จังหวะเพื่อมาเจอกับคุณได้หมดเลยนะคะคำถามแรกๆโอ๊ตแนะนำให้ถามเพื่อไม่เสียเวลาในการลองคบไปก่อน โอ๊ตไม่อยากให้ใครเสียเวลาในการลองคบไปกับคนที่ไม่มีปลายทางตรงกันนะคะ คุณอยากแต่งงานมีครอบครัว ถามฝรั่งเลยเธอคิดจะแต่งงานมีครอบครัวไหม ให้เขาตอบมา ถ้าเขาตอบมาแล้วไม่ตรงกัน คุณตัดเลยนะคะ ใครที่เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อันนั้นก็แล้วแต่นะ ถ้าเขาบอกว่าฉันอยากมีครอบครัวแต่ฉันไม่แต่งงาน คุณก็คุยกับเขาไปว่าคุณรับได้แค่ไหน คุณโอเคไหมล่ะ มีครอบครัวแต่ไม่แต่งงาน ไม่แต่งงานหมายถึงไม่จดทะเบียนสมรสนะคะ แต่งงานหมายถึงจดทะเบียนสมรสไม่เกี่ยวกับพิธีนะ ใครที่อยากไปต่างประเทศ คุณก็ต้องถามเขาว่า ฉันอยากไปอยู่ต่างประเทศ ผู้หญิงที่เธอคบเนี่ย เธอจะพาเขาไปอยู่ต่างประเทศไหมล่ะ แล้วเธอจะดูแล support เขาเรื่องการเงินหรืออะไรยังไงใด ๆ ก็ต้องถามตรงนี้ตั้งแต่เนิ่นๆก่อนนะคะ ถ้าคุณอยากลองใจดูใจ อันนั้นแล้วแต่ในคำแนะนำของโอ๊ตและที่โอ๊ตทำด้วยตัวเองเนี่ย โอ๊ตถามก่อนเลย ถ้าไม่ได้คิดเหมือนกับที่โอ๊ตคิด และอยากจะมีชีวิตคู่แบบที่โอ๊ตอยากมีโอ๊ตไม่เริ่มต้น แค่คุยนะ ไม่ใช่การเริ่มต้น การเริ่มต้นคือเริ่มต้นทำความรู้จัก คำถามนี่คือคุยเพื่อสอบถามให้รู้ถึงความคิดของเขากับความคิดของโอ๊ตนะคะ ว่าตรงกันไหม นี่เป็นสิ่งที่แนะนำทุกคนเลยนะคะ พี่ๆที่มีเงินมากเงินน้อยแนะนำทุกคนเหมือนกันนะคะ พิจารณาดูแล้วกันว่าพี่จะทำยังไงนะคะ ขอบคุณที่มาฟังนะคะ โอ๊ตไม่ไหวแล้วโอ๊ตร้อนน้องบักกี้หนีอีกแล้ว <laughs> ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ